มาดูหมาตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เปิดน้องแมวออกมา ให้เขาดูโลกข้างนอก นะตาเขาจะได้ไม่มืด เขาอยู่ใต้โซฟานะแม่เขาเอาไว้ แม่เขาไม่อยู่ก็เลยเปิดออกมานะให้เขาดูข้างนอก นะ ชอบนะ ดูเขาชอบมากเลย แต่หมาตัวนี้นะเขาจ้องไม่หยุดเลยอะ คิดอะไรอยู่นะเจ้าหมาตัวนี้ นิ่งเลยนะตัวนี้ ชื่อเจซี่นะ ชื่อเจซี่ หมาตัวนี้ ดูเขาดิ เลียปากแลบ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  จะหิวหรือเปล่า อยากกินน้องหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย มันเอื้อมมาทำอะไรเนี่ย เนี่ย เลียปากแลบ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  ไม่ได้แล้วต้องจับไว้ นี่ เนี่ย ตลกเนาะ ตัวอื่นไม่เป็นไรนะมีตัวนี้ ตัวอื่นก็ไม่เป็นไรมีตัวนี้ตัวเดียว น่ารักวันนี้วันที่เท่าไหร่21 20 วันแล้วนะคะเจ้าแมว จะขอดเงินขอดทอง20 วันแล้ว เดินใกล้แข็งแล้ว เดินใกล้แข็งแล้ว ตลกหมาตัวนี้นั่งเฝ้าไม่ยอมหยุดเลยถ้าเราเปิดออกมาเนี่ย ไปไหนไม่ได้ต้องเฝ้าเขาเนี่ย เอาเขาออกมารับ อากาศข้างนอก รับแสงนะคะตาเขาจะได้ สว่าง ชอบ ดูหมาตัวนี้ดู เขาจะอ้อมไปฝั่งหนึ่งนะเนี่ยกระโดดขึ้นมาแล้ว โอ้โห กระโดดเลย